อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับวันนี้นะครับเรานะครับมีผม
ครับ
มีเสือมีติ๊บ มีพี่เอก นะครับ
พี่เอกอยู่ไหน
พี่เอกอยู่อีกลำหนึ่งวันนี้เราจะไปเที่ยว เอา Quintrex ไปเที่ยวนะครับ ที่ จังหวัดระยองนะครับ ก็วันนี้เราจะเอาไปแบบ สองลำ เป็นเรืออลูทั้งสองลำนะครับเราจะไปดูกันว่าเรืออลูไซส์ประมาณสักสี่เมตรยี่สิบกับห้าเมตร เวลาออกไปใช้ทะเลเนี่ย ฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยมันโดดเด่นยังไงนะครับวันนี้ก็จะไปที่ระยองแล้วก็ที่ ปากน้ำประแส
ทำไมตัด
เราทางลงเหรอหรือหรือแวะกลางกลางตรงเลย rest area ไปหน่อย
ไม่ใช่ แวะเยี่ยว นะเจอกัน
อ๋อแวะฉี่ใช่ไหมแวะฉี่
อืม
มีคนหนึ่งแต่อีกสองคนไม่มี โอเคกินเดี๋ยวเราจะกินเลยหรือว่าเราจะลงไปกินซื้อลงไปกินในเรือ
ไปกินปลาหมึกกันในทะเล
โอเคครับนี่แหละครับนี่แหละครับเป็นทริปของเราครับทริปที่ไม่มีแผน ไม่มีการเตรียมตัวนะครับ เออรู้สึกไม่สบายใจเนาะ เออ รู้สึกไม่สบายใจโอเค
ไม่เป็นไรเราจะไปเอาปลากินที่นู่นแหละ
นี่เลยจะเอาปลากินที่นู่นด้วยนี่คือสไตล์เราเลยครับหวังน้ำบ่อหน้านะครับ โอ โอเคโอเคโอ้โห แป๊บนึงนะขอกลับจอนิดนึงนะ
ฮัลโหล
เออถูๆหน่อย
ถังนี้ไว้ใส่ปลาปะเนี่ย
ไม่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 ใส่
ฮะ
ใส่ใส่ปลาอะไรปลาหมึกข้างในถังนี้ไม่ใส่น้ำ
เราจะได้ปลาเหรอ
ได้อยู่แล้วปลาตัวเล็กอะไรเงี้ย ปลาแบบ
นี่ครับ เตรียมพร้อมซื้อเสบียง
เออว่าแต่มึงจะอะไรไปตกปลา
นี่
ปลามันไม่ได้กินแต่ตะขอด้วยมัน
เบ็ดเบ็ด
มันต้องมีเหยื่อในการที่ตกมันด้วยนะเว้ย
ซื้อเสบียงกับเครื่องดื่มกลางทะเลฮะ
เป็นการ ออกทริปที่ไม่มีเตรียมเลยเลย
ไอ้เจ๊ไปอยู่บนคนหนึ่งวะ
มาเดี๋ยวกูขึ้นให้
ตังค์เออลืมว่ะลืมจ่ายตังค์เลย
สวยว่ะไม่ออก
เรือใจ เอามัด
หกหก
A few moments later.
เฮ้ยแต่เราต้องไปรับเสือนี่หว่า สวยงามมาก Quintrex Fishabout นะครับ ทริปแรกของ Quintrex Fishabout ห้าร้อย Pro
Quintrex นะครับวันนี้จะออกเดินทางนะครับ เรามาถึงนะครับที่อ่าวท่าเรืออ่าวไข่นะครับ จังหวัดระยองนะครับ แก๊ง Quintrex จะออกไปท่องเที่ยวตกปลากันนะครับอ่าเราจะไปหมายแรกก็คือเกาะตาลู
ไปเจอเกาะทะลุ
เราจะไปเกาะตะลุนะฮะ
ไปทางไหนก่อน
ขวาขวาเกาะตะลุไปทางขวา
Close, close, close. Close, close. Uh,
ยันหมู่เกาะ
นะครับ
ทะลุเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ทะลุเลย
มิสเตอร์แวนจะสาธิตวิธีตกปลาทะเลนะ You will introduce how to catch the fish, right?
Right now we introduce nothing.
We know nothing.
We introduce nothing. We, we don't have any bait. We don't have anything.
Yeah, we still have some.
First thing we have to do, we haven't been to the fish shop.
อ๋อเราไม่ได้บุก
You got any line?
I think นะ
No have in here.
เราจะได้อะไรจากการมาวันนี้
เฮ้ยน้ำใสนะดูดิคุณดูตรงนั้นสิโถ่ไปดำน้ำไป
<laughs> เป็นเป็นจากตรงปลาเป็นดำน้ำแล้วเหรอ เตรียม เดี๋ยว เพราะว่ามึงต้องข้ามไปเอาเหยื่อให้เขาหรือเขาเขาไม่ ไม่เห็นขยับ
เดี๋ยวกูหยิบให้อยู่ไหนอะเหยื่อ
หน้าใต้ หลังเบาะ หลังเบาะอะไรพี่
แผนที่เราคุยกันไว้เรา
พี่เอกเอาแผนไหนดี
กะว่าจะไปไหน
ถามกันเองแล้ว
เราไม่เกี่ยว
สวยว่ะ
มันได้ลึกมันได้นะ
ดูไฟไฟดิ อ้าวไปไหนมา
อ่ะหลง
เมื่อกี้ไปไหนมาเมื่อกี้ไปไหนมา
หลง หลง
หลงอะไรนะเมื่อกี้เหมือนหาของไม่เจออะไรหล่น
เบ็ดไม่หล่น
กูว่าแล้วเห็นไหม
แบก
เบ็ดหล่นแล้วไม่เกี่ยวไอ้ไอ้ตัวดักปลาเขา
อ๋อเหรอ
ดียกทัน
อ๋อ
แวนเขาเลยอยากดูว่าแบบเฮ้ยไทยสไตล์กับเวียดนามสไตล์ต่างกันป่ะ
อ๋อลอกดังกรี๊ดกรี๊ดนึกว่าปลาแดกที่ไหนได้เกี่ยวเกี่ยว
เอาไงต่อตกหมึกต่อเปล่า
เดี๋ยวตรงเดี๋ยวเราไปลอยแถวๆเนี้ยระหว่างเกาะ
ทำไมนะรีบถ่ายรีบเพ่นเหรอ
เออนี่ถ่ายที่ไม่ถ่ายอย่ามาเออแล้วไปลอยเล่นตรงนั้นนะจะได้ง่ายมากนี่ถ่ายนี่เดี๋ยวดูน้ำดิเสือนะ
อืมน้ำใสมาก
โอ้นี่ถ้าเรือไฟเบอร์มานี่ร้องเลย
น้อง
เรืออลูมิเนียมแม่งสุดว่ะ
กันเลย ว้าวนี่ จอดเรียบร้อย
แม่ง
Professional นะครับ ในการ หา สัตว์ทะเล
ตาเหลือให้ผมสักห้าสิบนะ เดี๋ยวเมียโทรไม่ติด
อันนี้อันนี้ก็ถ่ายอยู่นะที่บอกว่าห้าสิบไปโทรหาใครห้าสิบนะ โทรหาใครห้าสิบแล้วเหลือให้โทรหาเมียอีกห้าสิบนะ
ใช่
One hour later.
ลำนู้นเป็นไงบ้างครับ ผลงาน
ก็ ยังมีความพยายามอยู่นะ
ได้กี่ตัวแล้ว
น่าจะได้
ยุงอ่ะ ยุงอ่ะกี่ตัวแล้ว
ได้สามตัวได้เหยื่อ ได้มั้งไหมครับพี่ปาน
มึงดูปลาข้างหน้าดิโคตรเยอะเลยยังไม่มีไม่แต่มันไม่มีสักตัวเลย เยอะมากอะ ใกล้แล้วใกล้แล้วดูดิปลามันเยอะขนาดนี้มันปลาหมึกมันต้องมาแล้ว
ใกล้ได้เหรอ
ได้กลับบ้านแล้ว
มีปลาเล่นน้ำครับ ปุ๊บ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  ไม่เอาแหลงอะพอ
กี่โมงแล้ว มันถอยเป็นมันถอยสองลำได้เลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเสือถอยเหี้ยของมันเนี่ย
อะไรวะนะ
เฮ้ยมึงจะถอยไปไหน ไม่ไปแล้วเหี้ย
ขวาไป อ่ะ ข้างล่างเข้าป่ะ
ไม่เห็นเลยที่สบายที่ใช่ผม
Day two.
พี่แถวนี้เขาตกที่ไหนกันอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่นั้นลอยแล้วป่ะตัวนั้นตอนครบพันนะฮะลำนี้ เราได้ ปลามาแล้วหนึ่งตัว